สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราแนะนำวัสดุรอง ก้นกระถาง ในวงบ่อซีเมนต์หรือในกระถางอะไรก็ได้แล้วแต่ <coughs> เวลาลงสวนแล้วก็จะอารมณ์ดีเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังหน่อย <coughs> หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยลง สู่ห้อง ใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจ หวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกัน ปีกลาย ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่นี้ แล้วยายไม่ มา หาเลยนี่ เกือบจะปีที่รอเช้า เย็น แล้วอะไรอีกใครร้องได้ก็ร้องพอดีเห็นเพื่อนใน YouTube เขาร้องคาราโอเกะการร้องคาราโอเกะร้องเพลงเนี่ย มีงานวิจัยของกรมวิชาการแพทย์นะ สามารถป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะ ที่สำคัญก็ฝึกสมองบริหารปอดได้ เข้าใจไหมจ๊ะเพราะฉะนั้น ร้องเพลง ร้องคาราโอเกะ มันดีต่อสุขภาพ นะ นี่แนะนำ เอารองก้นกระถางใครจะเอาไปทุบ ให้ แตกละเอียดกว่านี้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นวงบ่อซีเมนต์นะถ้ามีนะเอามาเยอะๆเลย ทั้ง เปลือกมะพร้าว แล้วก็ เดี๋ยวก่อน พวกมะพร้าวอ่ะเอามารองไว้เลย ก่อนที่จะปลูกพืชปลูกนู่นปลูกนี่รอง เอาไว้ก่อนกันดินแน่น กันดินแน่น หรือถ้าใครยังไม่ได้ทำ ลืม โยนใส่ไปเลยก็ได้ เนี่ยโยนใส่เดี๋ยวก่อน อันเนี้ย โยนใส่ไปได้เลยนะ นี่ โยนใส่แบบนี้เลย เดี๋ยวพอดินยุบเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆลงไปเอง สวัสดีค่ะคุณหมอ <laughs> กำลังอัดคลิปอยู่พอดี ค่ะ เมื่อกี้คุณหมอ อภิชัยมาพอดี นี่เมื่อกี้ป๊าป๊านี่คุณหมอเขาให้นี่มานี่ มะม่วงเขียวเสวยแล้วก็มะม่วงอกร่องบ้านคุณหมอมี คุณหมอน่ารักมากมากนะ คุณหมอเป็นคนแนะนำเรื่องการดูแลข้อเข่าให้เราด้วยนะ เชื่อคุณหมอเถอะถ้าเชื่อฟังคุณหมอแล้ว เราจะ ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ขอแค่ให้เชื่อฟังคุณหมอเท่านั้นเองนะจ๊ะ เมื่อกี้ถึงไหนถึงนี่แล้วใช่ไหม ถึงเนี่ยเห็นป่ะใส่ไปเลย เนี่ยใส่ไปเลยพอดินเขายุบ ตัวนี้เขาจะลงไปด้วยไง เข้าใจไหมพอดินยุบนี่จะค่อยๆลงไปแล้วก็จะทำให้ดินไม่แน่น เข้าใจแล้วใช่ไหมจ๊ะอันนี้สำหรับมือใหม่หัดปลูกที่ เพิ่งจะเริ่มปลูกพืชผักสวนครัวนะ แชร์ประสบการณ์กันพวกเราพยายามแชร์ประสบการณ์ไปให้กับกลุ่มปลูกผักแล้วก็มือใหม่หัดปลูกนะ พวกเราที่มีประสบการณ์ก็แชร์กันเอานู่นเอานี่วิธีการต่างๆวิธีการทำน้ำหมักวิธีการดูแลสวน วิธีการ ทำน้ำหมักไล่แมลง วิธีการปลูกวิธีการขยายพันธุ์วิธีการตอนกิ่ง แนะนำกลุ่ม ปลูกผักมือใหม่ด้วย ฮะขยันลงคลิปไปนะจ๊ะ ใครมีเวลาก็ลงคลิปไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก นะจ๊ะ แล้วก็ พวกเราก็จะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะทำไม่ไหวหรือ มีอาการแก่เฒ่าชราเจ็บป่วยก็จะพักแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก นี่คือ สัจธรรมของชีวิตเกิดแก่เจ็บตาย แล้วก็อะไรรู้ป่ะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะจ๊ะทุกคน ชีวิตพวกเราไม่มีใครดูแลสุขภาพเราได้ดีเท่าตัวเราเองเหมือนกับป๊าป๊าเราเห็นไหม ตัวนี้ป๊าป๊าเราแบบดูแลสุขภาพดีมากเลย มีวินัยเขาเรียกมีวินัยไปฟิตเนสไปตีกอล์ฟเดี๋ยวก่อนป๊ายังไม่ได้จุ๊บแก้ม สองตายาย กิจวัตรประจำวันต้องจุ๊บแก้มซ้ายขวา จุ๊บปาก อันนี้เพื่อนเรามีอยู่คนหนึ่ง สาวทีก่อนกมล เฮียเสงเขาก็จะเนี่ยก่อนออกจากบ้านไปทำงานก็หอมแก้มซ้ายขวา ทำแบบนี้เป็นประจำ จนเฒ่าชราแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะ ตอนกิ่ง เดี๋ยวก่อน จะหาเวลาตอนกิ่งให้พี่สุรชัยนะเนี่ย อันนี้เป็นไต้หวันสตรอเบอรี่ คือ กวนกอล์ฟเพื่อนป๊าป๊าเนี่ยนี่เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมนี่คือไต้หวันสตรอเบอรี่นะ พอดีพี่เขาอยากได้ เดี๋ยวเราต้องตอนกิ่ง เสียดายมากเลยนะ เราตัดแต่งกิ่งไปเนี่ย แทนที่เราจะปัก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 ทิ่มทิ่ม เราดันทำปุ๋ยหมดเลย เนี่ย ตัดแล้วทำปุ๋ยหมดเลย เนี่ยที่เราตัดแต่งไปเขาก็จะเริ่มติดผลเห็นไหม เขาจะเริ่มติดผล ถ้าใครยัง ย้อนไปดูไต้หวันสตรอเบอรี่ ของเราได้นะ เวลาพิมพ์เข้าไปเนี่ยเห็นปะเขาจะติดผลออกมาเนี่ย เห็นไหม นี่คือไต้หวันสตรอเบอรี่ อร่อยมากหวาน น้องหนวดให้มา มัมรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ขอให้คุณพ่อน้องหนวดหายเจ็บหายป่วยไวๆนะจ๊ะ เฮ้ยทุกคนต่างมีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแล นะ เพราะฉะนั้น ก็ ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างแล้วไม่ได้ทักไปเหมือนกัน น้องหนวดเขาดูแลพ่ออยู่ที่พัทลุง น้องบีก็เหมือนกันช่องแม่บีปลูกผักก็ดูแลแม่อยู่พาแม่ไปพบหมอตามนัด ทุกคนเพื่อนฝูงเราตอนนี้ก็ดูแลพ่อดูแลแม่อยู่ ไม่มีอะไรมากนะแค่นี้เลยอันนี้ เพื่อนใหม่กลุ่มปลูกผัก เขายังไม่รู้นะว่าไอเนี่ย ตัดปักชำได้นะมะยมเนี่ย ทำตามแบบพี่ติ๊ดบอกก็ได้ ตัด เอากิ่งที่มัน ติดกับไอเนี่ยติดกับข้อเลย หักแล้วติดกับข้อ แล้วเอาไปทิ่มลงดินโอ้โหเดี๋ยวกันเหงื่อทิ่มตาเอ้ยเหงื่อเข้าตา เหงื่อมันหยดเข้าตาแสบ เดี๋ยวเจ็บตานี่นะ พี่ติ๊ดพี่สุปราณีวรแกกิจแนะนำนะจ๊ะ นี่หักอย่างนี้ให้มันติดข้อมา เนี่ยแบบนี้เลยนี่อย่างนี้โอ้ยตายละ แสงดู แบบนี้เลย อย่างนี้นะ ริดใบออกให้หมด ริดใบออกให้หมดแล้วทิ่มลงดิน เดี๋ยวเราก็จะได้ ถ้าไม่ติดให้ปักใหม่ เข้าใจป่ะ ถ้าไม่ติดให้ปักใหม่ เนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยตัดปักชำทั้งนั้นน่ะมะยมเนี่ย เห็นไหม ตัดปักชำทั้งนั้นเลย เนี่ยตัดปักชำทั้งนั้น ไม่ได้เพาะเมล็ดเลยเนี่ยมีต้นเดียวหน้าบ้าน เดี๋ยวก่อนทิ่มลงดินทิ่มลงไหนก็ได้ แต่อย่าลืมนะให้ริดใบออกให้หมดถ้าตัดตอนเช้านะ เนี่ยมือมาหัดปลูกเขายังไม่รู้ อ้าวหอมบัวเลย ของน้องอ้อย เดี๋ยวค่อยทิ่มแล้วกัน เนี่ย เอาให้กดให้จมดิน ริดใบออกนะ ถ้าทำตอนเย็นโอเค แต่ถ้าทำตอนเช้าเนี่ยต้องหาอะไรมาคลุมมา ครอบไม่งั้น ตายเนี่ยริดใบออกชุบ นี่ ถ้าไม่ติดปักใหม่ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกกิ่งเขาสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ แล้วก็ดินเป็นกรดเป็นด่างหรือเปล่าใช่ไหม มีอยู่สองอย่างเอง ดินเป็นกรดเป็นด่างเกินไป แล้วก็ กิ่งพันธุ์ไม่สมบูรณ์ ที่มันจะไม่ติดเนี่ยแต่ถ้ากิ่งพันธุ์สมบูรณ์ ดินเหมาะมากสำหรับการเพาะปลูก มันก็จะปัก10กิ่งก็ติด10กิ่งอ่ะ ถ้ากิ่งพันธุ์สมบูรณ์10กิ่งดินดี10ดินดี อันนี้ เด็ดยอดกิน ลดน้ำตาลในเลือด ต้นขลู่หลายคนเขาเอาไปทำชา สิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นให้มานะจ๊ะ เนี่ย เดี๋ยวเก็บไปเลยโรยหวานๆไว้ กะเพราแดง เวลาตัดแต่งนู่นนี่นี่นั่นก็โยนใส่เข้าไป เข้าใจไหม โยนใส่เข้าไปเลยเป็นปุ๋ยชั้นดีแล้วเนี่ยตัดแล้วก็โยนเข้าไป ปุ๋ยทั้งนั้นเลย ยิ่งปลูกเองไม่มีสารเคมีเจือปนอู้สบายมากเลย เขาก็จะค่อยๆย่อยสลายอยากให้ย่อยเร็วก็นั่นเลย เอาน้ำหมักมาสาดสาดสาดเทสาดเข้า น้อยหน่าใบน้อยหน่าอยากให้ทุกคนหามาปลูกกินไปซื้อกินมาแล้วเอามาเพาะเอาโยนเม็ดมา เอามาเพาะมาปลูก ใครอยาก กินลูกก็ดูแลดีๆ ปลูกในกระถางก็ได้กิน พวกนี้น้อยหน่าเนี่ย เอาไปทำน้ำหมักไล่แมลงได้เป็นอย่างดีอย่างที่บอกเหายิ่งตายหมดหัว อันนี้เราจะเอา ไว้ พวกกำจัดแมลงคือตัดเขาเสร็จแล้วเนี่ยตัดเสร็จแล้วโยนเลยโยนใส่ไปเขาก็ช่วยกำจัดแมลงได้ เวลาเขาย่อยสลายแล้วนะ แต่ถ้าใครทำน้ำหมักจะดีมากเลยรู้ป่ะ ทำน้ำหมักเลยเอาใบขี้เหล็กด้วยพวกนี้จะตัวเป็นตัวฆ่าแมลงเลย เนี่ยฆ่าแมลงกำจัดแมลงตัวองค์ตัวอ่อนในดินมันเป็นพิษ เหายังตายหมดหัวอย่างที่บอก หมักไปเลย3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโลนะ แล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมๆ แล้วก็หมักไว้15 วันเดือนหนึ่งก็ได้กรองเอาแต่น้ำนะ กรองเอาแต่น้ำแล้วก็ เอาไป ฉีดพ่นตามใบก็ได้ผสมน้ำ กรองเอาแต่น้ำหนึ่งแก้วกาแฟใส่น้ำ 1.5 ลิตรแล้วก็เอามาฉีดพ่นตาม ใบ ตามต้นไม้ก็ได้ เจอเพลี้ยเจออะไรตายหมดนะพวกแมลงมันเป็นพิษ พวก แล้วก็ไอ้ใบขี้เหล็กเขาเอาไปทำ สารสกัดกำจัดปลวกไงเห็นปะ เดี๋ยวก่อน แสงมันแปลกๆแล้ว รอกินนะจ๊ะรอกินนะจ๊ะ นี่ รอกินนะจ๊ะ พุทรานมสด <laughs> นึกไม่ออก <laughs> นึกไม่ออก โอ้ยเฒ่าแล้วไง เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของคนวัยเฒ่าชราอุจจาระ ยอดอ่อนๆของมะกรูดกินอร่อยอร่อยกินกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้อย่างแซ่บแซ่บยำต่างๆก็อร่อยน้ำพริกได้หมดเลย นะบำรุงหัวใจได้เป็นอย่างดีอันนี้เพาะจากเมล็ด นี่ ยอดอ่อนของพีนัทบัตเตอร์ก็กินอร่อยอร่อยยอดอ่อนๆเนี่ยนะ ตัดแต่งไปแล้วก็มาสุมๆอยู่เนี่ย พวกเนี้ยแดดมันช่วงหน้าแล้งมันก็ความหน้าร้อนมันก็จะแรงนะ เราต้องหาวัสดุมาคลุมหน้าดิน ใครจะมีฟางได้หมดแล้วหญ้าเยอะหญ้าแห้งได้หมดเลยของเราส่วนมากจะอะไรบ้าง ตัด แต่งต้นไม้ต้นพืชแล้วก็เนี่ยคลุมมาไว้อย่างเงี้ย เห็นไหมเขาสามารถรักษาความชื้นหน้าดินได้เป็นอย่างดี เรียนรู้กันไปเรื่อยเหนื่อยก็พัก ทำคลิปลงไป ใครมีสินค้าในมือก็ขายได้เลย นะจ๊ะ จะร้องเพลงอะไร เพลงอะไรที่ร้องได้สาบแล้วไม่ขอรักใครไฟปอง คิดครองเป็นคู่ ทุกวันนี้อยู่กล้ำกลืนน้ำตา ตกใน เกิดมามีมารเฝ้าแต่ประหารดวงใจ ช้ำจิตคิดไปมองไม่ทุกตรม <laughs> อารมณ์ดีเวลาลงสวน กรวดน้ำคว่ำขันรักกันชาติเดียว ร้างเกลียวสวัสด หัวใจแทบขาดพลาดความหวังเคย ชื่นชม เจ็บจำไปนานหลงเชื่อคำหวานพิรม รักจึงระบมทุกตรมสวงใน คนเดียวมีสามหัวใจครอบครอง รักปองไม่จริง รักเผื่อเลือกทิ้งนี่คนอะไร ผ่านความโสมม สังคมยุคใหม่ เลี้ยวหาหัวใจแน่นอนไม่มี อย่าพบอย่าพานพวกมารผจญ ต้องทนวิบาก รักกันแล้วจากพรากกันเหมือนตาย นายนี้ เกลียดกลัวจนตายขอสาบมารร้ายชีวี พ้นไปเสียทีไม่มีกรรม เวร ทำไมไม่โฟกัส ไปเลยเด้อหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตพวกเราย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ อย่าลืมดำเนินชีวิตให้อยู่ในกรอบของกฎหมายและบั้นปลายมันก็จะมีความสุขไปตามวัยนะจ๊ะ อย่าลืมไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็ตรวจสุขภาพดวงตาด้วย ดูแลให้ดีๆเถอะ ยิ่งอายุมากๆ พวกเราที่อายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ต้องพยายามออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เลือกกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ ที่สำคัญเชื่อฟังหมอ เข้าใจไหมหมอแนะนำอะไรก็ต้องเชื่อฟังหมอนะ แล้วสุขภาพของพวกเราก็ มันจะ ดีแล้วก็ ชะลอ ความชรา ชะลอการเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้เป็นอย่างดี ไปเลยเด้อ แค่นี้นะ